เทพ2.com เติมเกมแบบคุ้มๆ ราคาพิเศษ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย พร้อมทั้งได้สนับสนุนช่อง JayMeander ไปในตัว ลิงก์อยู่บนจอและ description นะครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Ragnarok เวอร์ชัน PC Serve Class 3นะครับก็วันนี้จะมาเล่นพี่เล่นหน่อยครับเป็นอะไรที่ส่วนตัวเจอยากลองมานานแล้วนั่นก็คือเอาตัวละครนะครับที่เพิ่งเปลี่ยนคลาส3มาใหม่สดๆร้อนๆเนี่ยเลเวล100นิดๆนะครับได้ skill class 3มาแล้วเนี่ยไปลองแบบว่าเก็บเวลตัว lab 5แบบยิง one hit ดูก็อย่างปกติ lab 5เนี่ยมอนมันเลเวลเยอะใช่ไหมครับให้ EXP เยอะแล้วก็เป็นคลาสบอสด้วยไม่โดนหัก EXP ตามขั้นบันไดเลเวลนะครับถ้าเกิดเรายิงไหวเนี่ยและเลเวลน้อยเนี่ยน่าจะขึ้นไวน่าดูเลยใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นคอนเทนต์ที่เรียกว่าอย่าหาทำนะครับเพราะว่าอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมคือมัน EXP เยอะก็จริงแต่ว่าเราฆ่ามันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่มันโหดมันตีเราตายเงี้ยเราน่าจะเสียเวลาตายกับเสียค่า buff เยอะอยู่ครับอาจจะไม่คุ้มเทียบกับเก็บเลเวล map ตามปกตินะครับอย่างนี้เนี่ยเจเลเวล105ใช่ไหมครับเกินปกคลิปนิดนึงเพราะว่าตอนแรก100เนี่ยได้ skill ไม่ครบเวลเลยมาหน่อยเลือดเพิ่ง 7,000 กว่าเองครับโดน skill สวนมาทีเดียวเนี่ยล่วงได้เลยนะครับก็พยายามตีมันให้ตายก่อนที่มันจะตีเราละกันโอเคก็เดี๋ยวน่าจะไปลุยเลยครับเดี๋ยวขอ run buff ก่อนแป๊บหนึ่ง EXP ก็จัดเต็มเลยนะว่าแบบจะได้เท่าไหร่ใช่ไหมครับอ่ะเจกดพวกสารพัด buff ก่อนไม่แน่ใจว่าลืมตัวไหนหรือเปล่านะก็กดเท่าที่นึกออกแล้วกันนะครับ นี่นะ ยัดทุกตัวเลยเพราะว่าไม่ยัดทุกตัว ก็ไม่ไหวใช่ไหมยัดทุกตัวยังไม่ค่อยไหวเลย ก่อการไฟเอยยาวิทเอยอะไรนะครับอันนี้เจกดไปอย่างอันนี้เป็นสมุด job ไม่ต้องกดละกันเพราะว่าไม่ได้จะเอา job ไปทำอะไรอันนี้เดี๋ยวต้องถอดตัวโล่ก่อนนิดนึงจะกด AB AB Berserk เอา Mighty นี่เดี๋ยวนะเอา Mighty นี่กด Ultimate Cook ไปแล้วไม่ต้องใช่ไหมยาอีกสักสีหนึ่งแต่ว่าจริงๆยาไม่ค่อยช่วยหรอกเพราะว่าโดนซวบเดียวก็ตายละ น่าจะพร้อมแล้วครับเดี๋ยวกด Energy Code ก่อนอีกอันนึง หวังว่าจะ work นะแต่ว่าจริงๆก็แบบว่าพอรู้สภาพอยู่อาจจะตายง่ายใช่ไหมเลือด 15,000 โอเคครับไปต้องหาแบบว่าจุดที่มันไอ้นี่หน่อยอ่ะจุดที่มันแบบว่ามอนไม่เยอะค่อยเยอะใช่ไหม อ่ะไปครับ อย่างอันนี้ได้ไหมแป๊บนึงเดี๋ยวเร็วจัดแป๊บนึงตะกี้ผมกดผิดปุ่ม เริ่มมายังไม่ทันตีเลยใช่ไหมกลับเมืองละ เอ๊ะแป๊บนึงนะทำไมมันกดพักโรงแรมไม่ได้ พักในโรงแรม เอ๊ะอ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้ไม่ได้มานานขอโทษมันกดคุยข้อแรกอ่ะเปิดมาถึงก็ช้าเลยใช่ไหม โอเคครับไป อันนี้อยู่นะเดี๋ยวนะไอตัว Recognize ยังไม่หมดนะครับต้องมี Recognize ด้วยเพราะว่าเหมือนไม่งั้น damage จะไม่พอมั้ง อ่ะแล้วก็มันก็จะมีหลอดไล่นิดนึงนะครับอันนี้ EXP อยู่ตรงนี้นะขวาล่างจอไม่ใช่ขวาล่างจอซ้ายล่างจอนะครับตัวละ 300,000 เท่าไหร่ก็ว่าไปเนาะยิงตายอยู่แต่ว่าอย่างที่บอกว่า <laughs> อาจจะโดนสวนตายตอนไหนก็ไม่รู้นะนิ้วผมนี่ต้องกดไอ้นี่ไว้เลยอะกดไอ้ตัว F1 ไว้เลยอะว่าแบบเอา EXP อะเอ้ยไม่ใช่เอา EXP พูดผิดกด F1 ไว้กันว่าเลือดลดปุ๊บกดเติมเลือดอันนี้ยิงไม่ได้นะครับไอ้ตัวตะกี้มันเป็นไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นไอ้ตัววิญญาณนะครับโคมิดเป็น neutral เนาะแล้วก็โอ้คนเยอะจังมาเวลานี้ ก็พอยิงได้อยู่แต่ว่าก็ระวังระวังสอนี่ก็ยิงไม่ได้ โดนลุมไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าตะกี้ตอนแรกเท่าไหร่นะ อันนี้ขึ้นมานิดนึงแล้วครับขึ้นมาเป็นเท่าไหร่เนี่ย109นะครับตะกี้น่าจะ105ไหม ก็แบบว่าตัวหนึ่งก็แบบได้เป็นเวลอยู่เนาะ อันนี้ EXP J กด200แล้วเนาะอันนี้ก็กด200ด้วยนะครับได้เหมือนกันนะหมายถึงว่ากด200ฟาร์ม lab 5ได้อะไรเงี้ยมีผลกับ EXP ก็ได้อยู่เนี่ยก็ขึ้นไวอยู่ <laughs> ไวอยู่แต่ว่าระทึกอยู่ใครแบบว่าชอบแบบเขาเรียกว่าอะไรนะตื่นเต้นตื่นเต้นใช่ไหมได้อยู่โอ้เนี่ยกองใหญ่ๆเนี่ย จะตายจะตาย การอะไรนะการป้องกันที่ดีที่สุดคือการโจมตีใช่ไหม ถ้าเกิดสมมุติเราตีมันตายก่อนที่มันจะซัดเราได้ก็อาจจะพอไหวครับ112ละ ยิงไปประมาณกี่นาทีไม่รู้อ่ะยิงไปประมาณ2นาทีมั้ง แล้ววิ่งไม่ได้ด้วย โอ้โห คือแบบว่ากดยาแทบจะทุกจังหวะที่ไอ้นี่เลยที่มีแบบว่ามอนเข้ามาเลย กด Recognize Spell ก่อน ไปต่อนะครับเดี๋ยวเวลอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะไม่ได้อยู่จนหมดกรรมนะครับก็เอามาเล่นหนุกๆแป๊บเดียวแล้วดูไอเด็กเปรตเนี่ยมันขยันใยใส่เท้าเราหรือกันต้องกลับเมืองไอซอเนี่ยขยันใยที่เป่งเลย ได้หมดแล้วก็ไอเรื่องหลอดไล่ก็มีหลอดไล่ด้วยใช่เพราะว่ามันติด fix cast เยอะมันยังลด fix cast ไม่ได้ถ้าเกิดเรายังไม่ได้ใส่หมวกแลบใช่ไหมครับของอันเนี้ย หรือไม่งั้นก็ต้องไปใส่ของแบบว่าช่วย fix cast เยอะๆยังไม่มีใส่เป็นอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อเอาอย่างเงี้ยเนี่ยตายแล้วเนี่ย <laughs> ไม่รู้คุ้มเปล่าก็มีตายบ้างแต่ก็115แล้วนะ ใช่ไหม มีตายบ้างทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวกด run buff ใหม่ก่อน อาจจะไม่ค่อยคุ้มค่า buff เท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่ค่อยชิลเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ว่าก็นานๆทีเล่นหนุกๆนะครับได้อยู่หรือไม่แบบว่าตอนช่วงที่คนเขาเรียกอะไรนะไอ้จริงๆไอ้พ็อกกี้จะไม่ต้องกดซ้ำช่วงที่แบบว่าคนเยอะๆเงี้ยจะหนีคนเยอะอาจจะพอไหวอยู่มั้ง เอ้ยเดี๋ยวนะเราอาจจะดีขึ้นแล้วก็ได้นะคุณ ผมลองดูแป๊บนึงนี่ เรา stat มากขึ้นใช่ไหมผมกด up VIT ดีไหม อาจจะชีวิตดีขึ้นเนี่ยมี237เนี่ยลองกด slash VIT ดู VIT บวก59ได้ไหมได้อยู่เลือดเพิ่มมาเป็น 18,000 อ่ะนิดนึง โอเคครับลุยต่อ Energy Code กดยังต้องกดด้วยไม่งั้นไส้ปิ้นแน่นอน เนี่ย ถ้าไล่เร็วกว่านี้ยิ่งดีฮะติดตรงไล่ไม่เร็วเดี๋ยวแป๊บกลับเมืองก่อน ลืมกดบ็อกกี้ไม่ใช่ลืมกดบ็อกกี้ลืมกดไอ้พุดดิ้ง เนี่ยอันนี้ก็มีคนข้างหน้าเขาเป็น warlock เหมือนกันเอาแล้วผมโดนแมนดาโกล่าฮาวะเนี่ยตะเกีย ไม่แน่ใจกลับก่อน โอเคนี่น่าจะหลุดไม่โดนแมนแต่ว่า <laughs> อันตรายจัดเลยอ่ะมันไล่ช้าด้วยไงคือมันถ้าเกิดมันยิงเลยมันก็โอเคอันนี้มันไล่ช้าด้วยไง เฮ้ยเนี่ยแอดตัวอันตรายโดนโซทีเดียวตายบางทีนี่คือเลือดยังไม่ลดเลยนะผมกดยาไปก่อนละด้วยความแบบว่าเสียวมันตายใช่ไหม ก็ได้อยู่ครับ118อ่ะเดี๋ยวยิงอีกแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดตอนที่มันออกมาแล้วไม่ตายเนี่ยคือไอ้นี่ครับคือมันจะมีแบบว่า auto comet จากตัวรองเท้า Destroyer ด้วยอันนั้นไม่ตายเพราะมันเป็น comet เวลน้อยไงต้องไป comet แบบว่า comet จากนิ้วเรากดเนี่ยแหละ นี่เก็บได้120อันนี้คือไม่ได้ดูเลยตัวหนึ่งน่าจะประมาณตัวละ 13% เลยมั้งครับใช่ไหม เดี๋ยวนะผมไม่มีเวลาดูไง 30% อ่ะลองยิงตัวหนึ่ง ใช่ เอ๊ะไม่ใช่ดิแล้วแต่ตัวอ๋อใช่มันจะมีบอกว่าตัวได้เยอะตัวได้น้อยด้วยครับ โอเคอยู่121แป๊บเดียว อันนี้คือนับเวลาที่เราตายเรากลับเมืองแล้วเนี่ยคือกดถ้านับเวลาแบบเป็นกัมเลยเนี่ยคือตอนนี้ผ่านมาประมาณ5นาทีปะ5นาทีได้มาเท่าไหร่15เวล16เวลก็น่าจะไวโอเคอยู่มั้งเจว่า ถ้าเกิดเราไม่ตายอาจจะยิ่งไวกว่านี้ใช่ไหมตะกี้มีระเบิดไปรอบนึงแต่มันก็ตายง่ายจริงแหละเลือดนิดเดียวอ่ะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวคร่าวๆว่าแบบเป็นยังไงใช่ไหม ทีนี้นะครับเดี๋ยวมารีวิวตัวของสวมใส่แบบไวๆนิดนึงละกันก็ถ้าว่าตามตรงใช้ของแอบเยอะอยู่ครับคือไม่ค่อยเชียร์ให้แบบว่าซื้อมาทำอย่างนี้เท่าไหร่นะครับยกเว้นแต่ว่าถ้าเกิดใครมีของอยู่แล้วเนี่ยเอามาสลับใส่เล่นสนุกๆได้ครับของก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับก็ชิ้นแรกนะครับตัว Spell Circuit ใช่ไหมก็ damage ค่อนข้างโอเคใส่ได้เลเวล1อะไรเงี้ยครับแล้วก็ตอนแรกจะใช้เป็นการ์ดตัว KK ธรรมดานะลดไล่ใช่ไหม damage เหมือนจะขาดไปหน่อยนึงก็เลยต้องเปลี่ยนเป็น Charge Int แทนนะครับแล้วก็ตรงส่วนตาใส่เป็น Floating Ball ก็น่าจะแรงสุดในวันที่ทำคลิปนี้นะครับแล้วก็มันจะได้ stat ตามค่า DEX เราใช่ไหมก็คืออย่างอันนี้เนี่ยเจก็อัพเป็นนี่เลยครับอัพเป็นตัว DEX นำมาก่อนเอาผลจากตัว Floating Ball เนี่ยแหละอารมณ์ประมาณว่าเราอัพ INT แล้วใส่เซราฟิมประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตรงปากตรงเสื้อตรงผ้าคลุมก็จะเป็น combo set EXO นะครับก็ EXO 3 ชิ้นใช่ไหมตรงเสื้อก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเป็น NAR ก็คือยิงตัว demon ได้แต่ว่าจริงๆไม่ต้อง NAR ก็ได้เจว่าจริงๆเรายิงตายหมดแล้วเนี่ยจริงๆเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ดีกว่าจริงๆเจไม่ได้สลับเฉยๆเปลี่ยนเป็นไอตัวตาเขียวดีกว่าเพราะว่าจะได้ยิงตัว Demi-Human ด้วยส่วนผ้าคลุมตังครับก็การ์ด key เลยใช่ไหมการ์ด3ปีนะครับตี demon กับ Demi-Human แรงก็คือใน lab 5ก็มีแค่2เผ่านี้แหละใช่ไหมการ์ดนี้คือตีได้หมดนะครับแรงด้วย แล้วก็ตัวคาถานะครับ Crimson ตอนแรกจะหา15หาไม่ได้ใช่ไหม12ก็ยังโอเคก็ยังตายอยู่คาถา Crimson นะครับแล้วก็ใส่ตัวไอตัวม้าขาวเวทใช่ไหมครับ2ใบโล่ก็จะเป็นไอตัวนี่นะครับโล่เขาเรียกว่าอะไรนะโล่กุหลาบแดงนะครับใส่แมงทองนะไม่งั้นโดนเวทตัวแตกใช่ไหมรองเท้าก็จะเป็นตัวเท้า Destroyer ใส่การ์ด Dark Lord นะครับแล้วก็ทิชชู่12ใช่ไหมครับทิชชู่12คือเอฟเฟกต์มันจะเต็มที่ตอนที่เราใส่คู่กับหมวกแลบใช่ไหมครับตอน170แต่ว่าต่อให้ยังไม่ถึง170เนี่ยใส่ไปก่อนก็ได้เอฟเฟกต์โอเคเหมือนกันครับพวกนี้การ์ดก็เป็น DY นะครับก็เอา damage ธาตุ neutral ใช่ไหม Comet ครับ แล้วก็ตัวคอร์สนะครับคอร์สก็ทั่วไปก็คือเป็นคอร์สตัว Warlock ใช่ไหมครับมีตัวไอตัวเขาเรียกอะไรนะ Love In เพิ่มมาไม่เป็น Love Ultimate นะครับ Love In แล้วก็ เป็น Almighty 2ค่าใช่ไหมครับเอา stat เอา530 มือ Perfect Size แล้วก็เป็นโล่ใหม่โล่ reload ใหม่นี่ก็ดีได้เรื่อง delay แล้วก็ได้ปรับได้ speed ด้วยได้ความแรงด้วยนะครับมันทำให้เหมือนแบบว่าถ้าเทียบกับตอนแรกที่เราใส่ reload ธรรมดาเนี่ยเจไปลองมาละตอนแรกใส่ reload ขาว3ชิ้นใช่ไหมเปลี่ยนเป็น reload อันเนี้ย delay หายแต่ว่า2ช่องที่ว่างเนี่ยที่ได้ใส่ damage ไปเพิ่มนะครับตัว Magical กับ All Rate เนี่ยก็คือ DPS Final นี่เพิ่มขึ้นมาประมาณเกือบ 10% เลยนะคือเยอะมากเลยนะเพราะว่าเกือบ 10% เนี่ยเท่าๆกับว่าเราใส่ไอตัวของ cast ใหม่ชิ้นหนึ่งเลยอะเวลาแบบว่ามีเข้ามานะครับ โอเค ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับ ก็ถ้าเกิดถูกใจยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม
วิ่งไปอย่างพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่บูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.